มามามา
ไหวเปล่า ไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้ว
มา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 ขอโทษโพยก่อนมา นักกีฬาทั้งคู่ มาครับมวยเด็กครับผม ร่ำรวยผมติดมะเส็งเข้ามาเลยจะรู้ติดมะเส็งตรงไหน
เอาเป็นสิทธิ์ เป็นศิษย์มะเส็งได้ไงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีรุ่นเดียวกันเอาบ้าเนี่ยติดมะเส็งอ่ะ
ชี้ดิคนไหนถามดิ
เฮ้ยเฮ้ย
คนไหน ถามดิ เอาเปล่าลกเขาคู่ต่อไปเลยไหมถามดิ
เออเมื่อกี้มึงว่าลูกพี่กูอ่ะเออ
เอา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  เดี๋ยวมันจบคู่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจบคู่นี้ก่อน
เอาป่ะ เมื่อกี้มึงว่าลูกพี่กูกระโหลกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอลูกน้อง
เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวน้อง ต่อยคู่นี้ต่อยให้มันดูก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวโชว์ก่อนมึงอย่าขี้แตกนะมา เฮ้ยล็อกไว้เลยนะอย่าให้ไปไหนนะ
มึงเจอลูกศิษย์กูเข้า
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวเจอลูกศิษย์มะเส็ง มา
ถอดหมวกเปล่าถอดหมวกเปล่า
ไม่ต้องถอดหรอกไม่ต้องต่อยหน้าหรอกก็บอกเฮ้ย
ไม่ถอดนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาถอดเดี๋ยวเขาถอดใส่ไปก่อนแชมป์โลกใส่หมวกเท่านั้นน่ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ Mister Fight on Tour ครั้งที่สิบครับขอบคุณตลาดกีฬามาร์เก็ตผมซ้ายมือชื่ออะไรน้อง
ชื่อทองครับ
ชื่อทองบางไหน
บางแคครับ
บางแคคิดไงอยากต่อยอ่ะ ทำไมถึงอยากต่อย
ไม่รู้ว่าพี่ให้ลงครับ
ไอ้รอยไอ้รอยจะแตกเนี่ยเต็มหน้าเลยจักรยานล้มใช่ไหมมันได้มาจากโดนฟันต่อนะโอเคอ่ะขวามือชื่ออะไร
ร่ำรวยครับ
ร่ำรวยไหนติดใครบอกเลย ติดมะเต็ง
มาแต่งครับ
ติดมะเต็งนะมะเต็งดูติดมึงหน่อยเนี่ยไหนดูดิโอ้โหนี่
เจม
อันนี้ต่อยมาโชคชนจนฟันหักหมดแล้วอ๋อไม่ใช่ฟันยังไม่ขึ้นโอเคมาสากลนะหนู
เจมจีราไข่หมึก
ปัญญาไม่ต้อง
เจมจีราไข่หมึกไปเตรียมตัวข้างหลังครับผม
มามาเต็งเรียกมาครับผมเดี๋ยวดูคู่นี้นี่ไอ้หนูรู้ไว้
เน่เน่พยักหน้าด้วย
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นมา ชกมามาดูมวยรุ่นจิ๋วบ้างครับ เฮ้ยมาดิ
เอาดิ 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 ต่อยให้เด็กมันดูหน่อยเฮ้ย เอาต่อยให้เด็กมันดูหน่อย เอาดิ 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 เฮ้ยพยักหน้าหน่อยพยักหน้าหน่อย
ดูติดมะเต็ง
พยักหน้าเรียกมันหน่อย
มาดูสิมะเต็งครับจะโกนตีนเหมือนมะเต็งหรือเปล่าครับ
เฮ้ย ขอจะหายกหน้าหน่อย ยกหน้าหน่อยดิ
แยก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 ไปแล้วคอยหนูมา
เฮ้ยพยักหน้าเรียกหน่อยดิ
ชก
พยักหน้าเรียกหน่อย พยักหน้าเรียกหน่อยดิ
เฮ้ยหนูมึงดูไว้มึงโดนแน่
เน่
หนึ่งนาทีผ่าน
เอา เอาสองพันกลับบ้าน
เล็กเล็กแยก
ไม่ต้องมั่วไม่ต้องมั่ว
ชก
ไม่ต้องใส่มั่ว
เข้าไปเลย ต่อยโชว์หน่อย เฮ้ย
ชก
พ่อมันสั่งแล้วเดินเลยลูก ต่อยให้ผู้ใหญ่อายไปเลยลูก
แยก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 ไม่ต้องคอเอาชก
ชุดไม่ต้องมั่วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เฮ้ยนี่ไง
ไปหนึ่งสองไป
นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเมาเว้ยเมาเว้ย เฮ้ยเมาเว้ยเมาเว้ย เดินเดิน เฮ้ย เฮ้ยเอาเอา
สามสิบวิสามสิบวิ ชก
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ยใจเย็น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 ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ ต่อป่ะมวยไทยก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยไปเตรียมตัวเลยรออ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ตีกันแล้วกู
เอาไหวบ้างเนี่ย
มา มา
ไหวเปล่า ไหวอยู่แล้วไหวอยู่แล้ว
มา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 ขอโทษพลก่อนมา เมื่อกี้พี่แค่บิวเฉยเนาะ เฮ้ยมวยไทยนะมาดิ
โทษนะครับอันนี้ลูกใคร ต่อยได้
ไปเข้าไปเลย
สุดยอด
เฮ้ยไอ้เบ้มันเอาอ่ะสุดยอดเฮ้ย ธรรมดาไม่ธรรมดา มาแบบเต็มระบบเลยรอบนี้
ฮ่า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 
ได้ได้ได้ ต่อไปไปด้วยกันนะ
เอาละครับผม Mister Fight on Tour ครั้งที่สิบนะครับผมตลาดศิลามาร์เก็ตสุขสวัสดิ์ยี่สิบสองนะครับ ด้านขวามือผมจะต่อยไปรอบนึงแล้วเห็นมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันปี๊ดบาสมากเลยเลยบอกขอเจอหน่อยวะพี่ชื่ออะไรวะ
ร่ำรวย
มึงจำชื่อตัวเองไม่ได้
ร่ำรวยศิลปะเสงครับ
อ่า อ่าอ่าสายมือเด็กคนนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเปรี้ยวปี๊ดมากโชว์หน่อยชื่ออะไร
องศาครับ
มีฉายาเปล่า ไม่มีนะมีอะไรจะฝากถึงกับลูกศิษย์พี่หรือเปล่าน้องฝั่งนี้อาพูดหน่อยดิ อ่ะ มันไม่มีอะไรเลยเรามีอะไรแบบจี๊ดๆเรียกเด็กหน่อยปะ
สู้เต็มที่นะครับ
เฮ้ยนี่ใหญ่กว่าเล็กกว่าไม่กลัวแล้วผมพี่ปล่อยให้ฟรีจะตายเลยน้องสามนาทีอ่ะชก เฮ้ยโอ้ย
เออเอาเลย เล็กกว่าไม่กลัวครับ ตายไปเฮ้ยแจ็คออกไม่มีอะไร
เอาดิเอาดิ
เอาเอาเลยนี่
นี่นะ
เตะ เตะ วันนี้เตะเอ้ยโอ้โหมันแข็งไว้เอ้ย
เอาดูตรงดูตรงด้วยดู
มา เออ เทป ไอ้หนุ่มเสื้อแดง เตะขวาไว้หนึ่งสองเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอาดีๆ
เอ้ยเอาขึ้นด้วยไม่มีอะไรมาเลย เออทีบคืนเตะเอ้ยมาเตะ
เอ้ ย
เอ้ย เออเอ้ย
เอ้ ย
เอ้ย
ข้อหาแซวพี่กูข้อหาแซวพี่กู
เออ
องศาอย่าไปยอม
เอ้ยตัวทีบเตะ
หนึ่งนาทีผ่าน
ลอย ลอยไอตัวใหญ่อะแข็งจริงๆเอ้ยยกได้ถอยน้องด้วยแล้วกันอย่าทุบนะ ทีนี้เดินเข้ามาแต่
แซวพี่กูเหรอฮะเมื่อกี้ แซวพี่กูเหรอ
เอาพี่กูเหรอเอ้ย
ไอ้องศามันก็สู้นะเว้ยเอ้ย
ขวาเกินขวาเกินขวา จระเข้ฟาดหางไว้หนึ่งทีไอ้หนุ่มเสื้อแดง
องศาสู้เลยองศา
เทป เทปเอ้ยโดนต่อยขึ้นแต่กูต้องทำได้มาดิ เออ เออ ปากกาจนจนจนต้อง
เอ้ยมาดิ
เออ เอ้ยโดนต่อยเว้ยเป็นไงหมัดทองเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย หล่นไหมเอ้ยเอ้ยเปิดขึ้นด้วยเฮ้ยเขาหมดแล้วเขาหมดขึ้นด้วยเฮ้ยเขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
เอ้ย เอ้ ย
มาดิ
เอา
เอ้
เอ้ยดูเด็กต่อยกันมันจังวะ
ยเอ้ย เอ้ย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
เด้
เออ
เอ้ย ไอ้นี่เซนมันดีว่ะเด้
เอ้ย
ว่ะ เด้
เฮ้ยไม่เลย
นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ป่า เน่มึงไป ไปไปเฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่
หล่นแล้วหล่นหรือเปล่า
เอ้ย เอ้ยไม่เป็นไรพี่จัดมา
สามสิบวิสามสิบวิ
เอ้ย เป็นไงเราจิ๋วแต่แจ๋วมาดิวัดกันไปเลยวัดกันไปเลยมาดิวะเด้ เด้
เดี๋ยวมันเลยเฮีย เฮ้ย
มาเลยใหญ่กว่าแล้วไง มาเลยเอ้ยมา
สิบ
เอ้ย
เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม
เด้
สอง
ไงเรา
หนึ่งหมดเวลา
โอ้โห คู่นี้
อ้าว
ตัวให้สุดยอด ปากแตก
อ้าว
มันเอาเลยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยรอยตีนติดคอเลยที่หาย
ลอยตี ลอยตี ลอยตีปากไว้ที่หน้าอก
เจ๊เจ๊แตกได้พันหรือเปล่า
อ่าโอเคโอเค
ขอโทษขอโทษก่อนขอโทษขอโทษก่อน
มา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 
อ่ะรับเหรียญรับเหรียญ
โอเคฮะ
ครูพีปีเตอร์นะครับผม สิงอ้วนนะครับ
มาแต่พูดนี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 ่
อ๋อ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว